สวัสดีค่ะครูอุ้มกัญญพัฒน์ศิริพักษ์นะคะ อดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปครูอุ้มจะมาเล่าชีวิตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าครูอุ้มเจออะไรมาบ้างนะคะก่อนที่ครูอุ้มจะเป็นนักกีฬาช่วงเป็นนักกีฬาเป็นยังไง และหลังจากที่หมดอาชีพนักกีฬาแล้วเป็นยังไงนะคะครูอุ้มอยากจะให้ชีวิตครูอุ้มนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคะ คนที่กำลังท้อคนที่กำลังคิดว่าเอ้ยเราจะไปทางไหนดี หรือไม่มั่นใจในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ชีวิตครูอุ้มนะคะ อาจจะช่วยคุณได้ค่ะ ค่ะ เราไปดูกันว่าเริ่มต้นเลยนะคะ ก่อนที่อุ้มครูอุ้มไปเป็นนักกีฬาครูอุ้มทำอะไรมาไปค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าชีวิต ชีวิตตั้งแต่เด็กก่อนเลยนะคะครูอุ้มเกิดมา ในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นะคะ ก็คุณพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันตั้งแต่ครูอุ้มยัง เขาเรียกว่ายังยังไม่ได้ยังไม่ได้คลอดเลยดีกว่า <laughs> แล้วก็เขาเรียกว่า อืมอยู่กับตากับยายนะคะ อยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เด็ก นะคะ แล้วก็ ลุงคุณลุงกับคุณป้าก็เลี้ยงมานะคะ แม่ก็จะเป็นคนที่ทำงาน แล้วก็ส่งเงินให้ตายายดูแลเรานะคะ เอ่อครูอุ้มเนี่ยลำบากมากตอนเด็กๆนะคะ ตอน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตั้งแต่อนุบาลอย่างเงี้ยอุ้มนั่งรถไปโรงเรียนเองตั้งแต่อนุบาลนะคะ ก็เป็นเด็กที่แบบสู้มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ซักผ้าเองตั้งแต่อนุบาลสามอ่ะ คิดดูว่าเด็กแบบยังไม่รู้เรื่องอ่ะ ซักผ้าเองตากกางเกงในแบบว่า คือเหมือนเราเราต้องสู้อะค่ะ เราไม่มี พ่อแล้ว แต่คือพ่อพ่อคุณอุ้มคุณอุ้มยังอยู่นะคะ แต่ว่าพ่อก็มีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เราก็เลยต้องเป็นเด็กที่แบบว่าต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่โชคดีที่ว่า ลุงกับป้าที่เลี้ยงครูอุ้มมาเนี่ยเป็นคน ดีมาก แล้วก็สอนครูอุ้มที่อยู่อยู่ในระเบียบมาก ตอนเด็กครูอุ้มอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียบร้อยมาก <laughs> ทุกคนฟังแล้วจะตกใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ตอนนี้ <laughs> ก็คือแบบ ตากับยายดุมากค่ะ ไม่ให้ออกไปเล่นหน้าบ้าน ถ้าเพื่อนเดี๋ยวจะมาเล่นต้องเข้ามาเล่นในบ้าน แล้วก็ต้องทำงานบ้านซักผ้ากวาดบ้านทุกวันทำกับข้าว เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็คือแบบ ชีวิตเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แต่ว่า ทำไมครูอุ้มถึงมีทุกวันนี้ได้นะ เพราะว่าครูอุ้มเก็บเอาคำดูถูกคำที่คนที่บอกว่าครูอุ้มมันโดนดูถูกมาตลอด เพราะว่าครูอุ้มเป็นคนชอบแต่งตัวแบบแต่งตัวเลยนะใส่เกาะอก จำได้ว่าตัวเองแอบเอาเกาะอกกางเกงขาสั้นอะใส่กระเป๋าไปโรงเรียน แล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าปากซอย <laughs> แล้วก็มีคนไปฟ้องตากับยาย ฟ้องตาฟ้องแม่ว่าเนี่ยฉันเห็นลูกเธอหลานเธอใส่เกาะอกเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนชอบแต่งตัวแต่งหน้าตั้งแต่เด็ก แล้วเราก็ไม่สนใจใครเพราะเราอยากเป็น แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะโดนแบบคำดูถูกตลอดว่าเราอะเรียนไม่จบหรอก เดี๋ยวก็มีผัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มีลูก เดี๋ยวก็ท้องอะไรอย่างเงี้ย ท้องไม่มีพ่อ เราก็เลยเอาคำดูถูกพวกนั้นอะมา มาเป็นแรงผลักดันตัวเอง อุ้มก็ พูดอะไร <laughs> อุ้มก็แบบอยู่กับตากับยายจนมาจนถึงจบป หกนะคะ อยู่กับตากับยายกับลุงกับป้าเนี่ยมาถึงจบป หก อยู่บ้านอยู่ที่หนองแขมนะคะ ก็เรียนโรงเรียนวัด ไม่เคยได้กินอะไรดีๆแบบ เห็นเพื่อนแบบว่าเขากินแอปเปิลกันอะไรเงี้ย ไม่เคยได้กินนะ ตอนเด็กแอปเปิลเป็นผลไม้ที่แบบว่าฝันอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ย องุ่นก็อยากกิน แต่ก็ไม่ได้กิน ได้กินแต่แบบเออมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็แบบ พอเราพอเรา จบป หก ก็ตอนนั้นแม่ก็เริ่มมีบ้านนะคะ แม่ก็มีสามีใหม่นะคะ แม่ก็ มีมีมีแฟนใหม่ แม่ก็เลยเหมือนอยากให้เราไปอยู่กับเขา เออ อยากให้เราไปอยู่กับเขาโดยที่แบบอยากจะทดแทนในที่เขาไม่ได้เลี้ยงเรามาอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือครูอุ้มขึ้นมหนึ่งใช่ไหม พอขึ้นมหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเด็กกำลังแบบ แล้วครูอุ้มชอบแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบ พอไปอยู่กับแม่ อยู่กับตากับยายกับลุงกับป้า จะอยู่เป็นแบบสตริกอะค่ะ อยู่ในระเบียบวินัยหลักการห้ามแต่งตัวโป๊ห้ามนู่นเรียบร้อยมากอะไรอย่างเงี้ย พูดบ้าก็พูดบ้ายังไม่ได้เลยนะ พูดบ้าโดนเคยจำได้ว่าพูดบ้าแล้วโดนตาแบบตบปากแบบดุมาก ตาแล้วเวลาตาตีก็จะตีแบบ ตีโหดมากค่ะ แบบเอาไม้เรียวเข็มขัดตีทีคือเลือดแบบ ก็เลยเรารู้สึกว่าเราแบบเออแล้วแม่ก็สงสาร แม่ก็จะเห็นภาพเราแบบอะไรอย่างเงี้ย สงสารแบบพอพอเขาเอาเราไปอยู่ตอนมหนึ่งเนี่ย เขาก็เลยทดแทนโดยทำให้เราล้างแบบไม่ให้เราทำอะไรอะไรเงี้ย ทำเหมือนแบบเออทดแทนในสิ่งที่เขาไม่ได้เคยทำให้เราตอนเด็กๆ อุ้มก็พอช่วงที่อยู่กับแม่ค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบ กลายเป็นเด็กเหมือนเด็กพูดง่ายๆเหมือนเด็กใจแตกเลยนะ มันเหมือนแบบว่า แบบเราอยากอยู่กับเพื่อน เราอยากไม่ไม่กลับบ้าน เราอยากแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นเหมือนแบบ ก็มัธยมหนึ่งถึงถึงมสามมากลายเป็นเด็กรุนแรง มีเรื่องกับเพื่อนตบตีมีเรื่องแบบโหแบบ แม่เนี่ยจะโดนเชิญไปแบบโรงเรียนบ่อยมาก เพราะว่าไปเข้าห้องปกครองไปพบอาจารย์ฝ่ายปกครอง เราก็แบบ ช่วงนั้นก็เฮลสุดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่ครูอุ้มเป็นคนที่ ไม่ทิ้งการเรียนคือชอบชอบเรียนชอบเรียนแล้วเป็นคนที่ฉลาดคือเรียนเวลาเรียนแล้วจะติด top สิบ top แปดแบบเป็นนางรำประจำโรงเรียนเป็น คือเป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็เรียนดีด้วยแต่เป็นเด็กหลังๆเนี่ยเราเริ่มรุนแรงนะเริ่มไม่อยากเรียนเริ่มอยากโดดเรียนเริ่มแบบเรียกร้องความสนใจอะไรก็ไม่รู้อะช่วงม หนึ่งถึงมสามเป็นเด็กไม่ดีมากนะคะจนมสี่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราทะเลาะกับ แฟนแม่พ่อเลี้ยงนะคะเราทะเลาะกับแฟนแม่แบบรุนแรงจนวันนั้นเราตัดสินใจเราถามแม่ว่า เออแม่ แม่จะเอายังไงแม่จะเลือกใครเออแต่ว่าวันนั้นด้วยความที่เราแบบยังเด็กอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เขาก็เลือกไม่ได้เนอะแล้วแม่ตอนนั้นแม่น่าจะ ท้องด้วยนะคะท้องกับแม่กับพ่อเลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจออกจากบ้าน ออกจากบ้านมสี่ค่ะออกจากบ้านเลยแล้วก็ตอนนั้นครูมีเพื่อนนะตอนนั้นตอนนั้นจริงๆคือเพื่อนนะคะเพื่อนแต่เป็นเพื่อนผู้ชาย แต่ว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้เขาอยู่บ้านคนเดียว เราก็เลยไปอยู่กับเขาเลยตั้งแต่มสี่แล้วก็บอกเพื่อนว่าขออยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครูอุ้มก็ทำงานตั้งแต่มสี่เลยนะทำงานอยู่ที่ร้านวิดีโอแถวแถวโรงเรียนนะคะแต่ขนของมาเลยนะวันที่ขนของมาจากบ้านคือเป็นวันที่แม่ออกไปทำงานและแล้วตามานอนกับนอนที่บ้านแล้วแม่ฝากตาว่าเออดูอุ้มด้วยนะ แต่ตอนนั้นนะแม่น่าจะรู้ลึกๆแหละว่าเราอ่ะน่าจะไม่นานเราน่าจะออกจากบ้านอะไรเงี้ยวันนั้นก็ตามานอนแล้วเราก็บอกตาว่าเดี๋ยวออกไปตากผ้านะ <laughs> แต่จริงๆแล้วครูอ่ะขนของทุกอย่างใส่ผ้าห่มผ้าผ้าปูที่นอนนะคะแล้วก็รวบอย่างเงี้ยนึกว่าแล้วก็แบกไปแล้วบอกตาว่าเดี๋ยวออกไปตากผ้านะแล้วก็ไปเลยเป็นครั้งที่ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตนะคะก็คือออกจากบ้านเลยแล้วก็ ไปอยู่กับเพื่อนคนนั้นนะคะแล้วก็ไปทำงานร้านเช่าวิดีโอเป็นเด็กแบบจัดวิดีโอรับเช่ารับตอนนั้นไม่มีร้านวิดีโออยู่เนาะ ก็ไปอยู่ เหนื่อยมากนะคะตอนนั้นก็แม่ก็มาตามที่โรงเรียนแม่ก็ร้องไห้บอกให้กลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วคุณครูก็รู้ครูที่โรงเรียนก็รู้ว่า ครูไม่ไม่อยู่บ้านแล้วออกจากบ้านมาอยู่กับเพื่อนแล้วก็ทำงานแต่คือโชคดีของของของครูก็คือว่าเราไปโรงเรียนทุกวันเราไปเรียนแล้วเราก็ไปเรียนแล้วเราก็แบบ เกรดเราก็ดีด้วยนะเกรดเกรดดีคือเป็นคนหัวดีอะ แต่ว่ายังทำงานอยู่แล้วหลังจากนั้นก็ก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะตอนเช้าถึงสี่โมง ไปเรียน แล้วก็สี่โมงครึ่งเนี่ยทำงานและสี่โมงครึ่งทำงานจนถึงสี่ทุ่มแล้วตื่นเช้าเรียนอย่างเงี้ยจนจบมหกเพราะว่าหาเงินแล้วก็ไม่ขอเงินแม่อีกเลยตั้งแต่มสี่นะไม่ขอแม่ไม่ขอเงินอีกเลยบอกว่าจะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่ไม่ ไม่รบกวนแม่แล้วเอออะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราตัดสินใจจะออกมาแล้วกุ้มก็ทำงานที่ร้านวิดีโอตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนอย่างเงี้ยทุกวันนะคะจนจน เพื่อนที่อยู่ด้วยกันน่ะที่ครูไปอยู่บ้านเขาอ่ะก็สรุปเราก็เป็นแฟนกันเนาะแล้วก็คบกันแล้วก็ก็คบกันจนมาถึงเอ่อมหาลัยจนมหาลัยครูเรียนจบ นะคะแต่ว่าครูก็เลิกกับแฟนคนนั้นเนาะแล้วช่วงนั้นน่ะช่วงที่เรียนมหาลัยก็เริ่มทำแดนเซอร์แล้วมีมีคุณครูสอนเต้นมามาติดต่อให้ไปเรียนเต้นมีหางานให้จนนั้นเริ่มเป็นแดนเซอร์แล้วเริ่มแบบเริ่มรู้จักสังคมเริ่มปาร์ตี้เริ่มแบบเมาเริ่มกินเหล้าแล้วก็เลิกกับแฟนคนนั้นนะคะแล้ว พอพอเริ่มเป็นแดนเซอร์น่ะถึงจุดหนึ่งที่ครูบอกว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเราเริ่มแบบเอ้ย เราเราเราเต้นมาเกือบสิบปีแล้วเราอยากเราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วเออเราอยากไปทำธุรกิจของตัวเองอยากเปิดร้านอาหารแล้วเราก็ จุดเลี้ยวเลยจุดเปลี่ยนเลยก็คือวันหนึ่งที่ไปเต้นมอเตอร์โชว์นะคะครูอุ้มจะเต้นมอเตอร์โชว์เกือบทุกปีนะคะก็ตกบันได หลังหัก ตกบันไดจากชั้นสองลงมานะคะคือเวลาเต้น show time แล้วครูอุ้มเดินก้าวลงมาตกบันไดค่ะหลังหักค่ะแล้วก็รักษาตัวเองอยู่หกเดือนนะเดินไม่ได้อยู่หกเดือนเอ่อตอนนั้นหมอเขาบอกว่าเต้นไม่ได้แล้วเต้นไม่ได้แล้วน่าจะแบบน่าจะแบบแบบกลับมาเต้นไม่ได้แล้วต้องไปทำอย่างอื่นก็เลยนั่นแหละเอาเงินเก็บไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
Oummy the booty maker.